อย่าเพิ่งเป่าเขาจะให้เป่าอยู่ยอมเปรียบเทียบ
ขออนุญาตลงสูตรกันละกันค่ะ
อ่ะเอมมี่มาคู่กับรัตนาพรตรงนี้ อ่ะไปอยู่ตรงนั้นไปรัตนาพรไปพูด ไปพูด เร็วๆ อย่าเพิ่งเป่าเดี๋ยวจะให้เป่าใหม่ อ่ะทีนี้ นับหนึ่งถึงสามนะครับ ให้เป่า มีรางวัลนะครับ ให้เป่าเสร็จ มัดให้เรียบร้อยใครเสร็จก่อนชูมือ นะครับยูทูบเบอร์เป็นกรรมการ ฮัลโหล เอาใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้ ใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้นะครับ เอาฟังสัญญาณ หนึ่ง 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 สองสามไม่ให้ต้องแตกนะครับใครเสร็จก่อน รัตนาพรรู้สึกว่าคือพลังเหนือล้นหรือวะ เสร็จก่อนยกมือ ปล่อยมือด้วยนะต้องทำไม่ให้ไม่ให้ปล่อยเสร็จแล้วต้องมัดด้วยนะมัดไป <laughs> ใครเสร็จแล้วจับดากลูกโป่งนะครับรู้จักจับดากไหมจะได้รู้ว่า เออนะจับดากเออเอาพี่ยุทธเสร็จแล้วเสร็จแล้ว จับดาก เอาซ้ำละตีเมื่อวานกันดิ อ่าโอเค เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บอกไปยัง เออ แล้วแต่ อ่า ทีนี้ ทีนี้นะครับ ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ก็มาเป็น staff เด้อค่อยจับให้นะครับทีนี้ ให้ไปยืนตรงนู้นนะครับ เออไปยืนเสานู้น พูดละตรงเต้นพูดละไปยืนอยู่ตรงเต้นพูดละ ถอยไปครับถอยไปครับถอยไป ตากก็ต้องตากละ อ่าถ้าให้ความร่วมมือ เอาเข้าแถวตอนเข้าแถวตอนนับ เออนับนับ นับครับนับเข้าแถวตอนเราก็นับ เอาไม่งั้นก็จับมาเลยสี่สี่สองคู่สี่คน อ่าจากจากสองเป็นสี่เข้าแถวเข้าแถวตอน แถวตอนไหม โอ้ย ไปต่อรางกันน่ะนะสี่คนเออนี่ได้หนึ่งทีมอันนี้ อันนี้ขาด นี่มา รัตนาพรมา ฮะ บ่ได้ไหนๆตกกระไดเพราะโจทย์มาแพงเหรอปอกรมูอ่ะ ครบยังครบยัง ถอยไปอีกมาเนี่ย ถอยไป ถอยไปอีกถอยไปอีกเอาเส้นนี้เอาเส้นนี้ เออถอยไปอีกอันนี้ซ่อมนี่เนี่ย ถอยไปอีกลูก มีหูไหมลูก อันนี้ซ้อมซ้อมก่อน ทีนี้คนแรกหันหน้าหันหน้าหาคนที่สอง นะครับเราจะลำเลียงลูกโป่งด้วยการใช้หัวนะครับห้ามใช้มือประคองนะ มือจับที่เอวนะ ท่าเตรียมครับท่าเตรียม ลำเลียงลูกโป่งด้วยการเอาหัวอย่างเดียวนะครับ เอาหัวครับเอาหัว เสี่ยวทั้งคางทั้งใดก็ได้ อ่า พร้อมแล้วยกมือครับ พร้อมแล้วยกมือครับท่าไหนก็ได้ครับ เอาที่ยืนตากแดดดีโดนบ่คะ บ่ได้สองคน โอ้ยจันรวยเอ้ย ไปเลี้ยวคนทางแดดโอ้ยจันรวย เร็วดราม่าสิลงพอลูกเอ้ย เร็วๆฮะเตรียม คู่สองเตรียมพร้อมเลยนะครับพอคู่หนึ่งมาถึงตรงนี้ นะครับคู่สองก็มาเลยใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะอ่า มีรางวัลนะครับ
เขตไหนเขตไหนเขตไหน
หนึ่ง สองสาม
เร็ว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 ขวางไว้ครับ
อ๋อ เอายิงยิงให้แตกยิงให้แตกคู่สองมาเลยครับ
ยิงให้แตกยิงให้แตกเอ้ยเอ้ยโอ้
ไม่ใช้มือครับอียังนะอียังนี่โอ้ย
ยังอ่ะ
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
โอ้ยซ้อมนะครับซ้อม
แต่ว่าจริงๆเราอยากให้เล่นด้วยกันแต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละส่วนมากก็มีแต่ YouTube มันเลยไม่โนหรือยังไง
ต้องเอามือให้ลูกสาวชนะแน่
หรือ ฮะ
นั่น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 
ไม่อันนี้เราจะไปเล่นกันที่วัดไหมถ้างั้นถ้าเล่นที่วัดก็มีแต่คนไทยอีกคือเก่า ฮะ พูด
ไม่ต้องจับกลุ่มต้องแบ่งกลุ่ม
เออเดี๋ยวทางนั้นเจอกันที่วัด
โอเคซ้อมซ้อม
เออ
ทุกคนต้องแพ้ลูกสาว
เรากับโบเป็นมิสมีกันแล้วกันแต่ว่าจริงๆอยากให้เราให้ความร่วมมือนะครับ ถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือกิจกรรมทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เป็นว่า มันก็ไม่ดูนะครับโอเคเสร็จนี้เดี๋ยวขอ ประชุมจิตอาสาที่จะช่วยจะแบ่งหน้าที่ นะครับเพื่อเย็นนี้เราจะได้ทำงานเลยเนาะ โอเคครับ
อันนี้ลิขสิทธิ์แห้งๆนะครับเพลงนี้คนใช้เจ้าของเพลง
ลูกโป่งว่าการลำเลียงลูกโป่งนะครับเนาะ การลำเลียงลูกโป่ง สู้มาที่ นะครับโดยอวัยวะอวัยวะนะครับก็คือการใช้หัว
โอ้เพลงนี้ลิขสิทธิ์แห้งในเจ้าของเพลงเพื่อนเพลง เออมาครับมา พี่เต๋าอยู่ไหนสั้นเรียกพี่เต๋า พี่เต๋าทำอะไรอยู่
ลิขสิทธิ์ก็จะเกิด
อันนี้มาแค่นี้เอาเอากันแค่นี้เลย เชิญหลังไหม ฮัลโหล
โอ้ยเป่าประยุทธ์อีก อ่ะ
เอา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 กำลังใจเอาอ่ะใจช่วยอีหลาครับ โอ้ยล้มเขาท่องล้มมันตีเขาท่อง อ่าตีเขาท่อง
จุดนี้ต้นอะไร หืม เดี๋ยวไปไปเลย มาฝากช่วยงานลูก จ้า โอเค เอายิ้ม จ้าเรียบร้อยลูกคุณครับ โอ้ คอยกล้องหนึ่งลูก <laughs> จ้าโอเคจ้าครับผม